จากโควิดเนี่ยทำให้หลายธุรกิจเกิด disruption นะครับคือเกิด disrupt ขึ้นมา แล้วก็ทำให้บางธุรกิจเนี่ยจะต้องเปลี่ยนโมเดลการทำธุรกิจไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ หรือว่าบางธุรกิจอาจ จะล้มหายตายจากไปเลย บางธุรกิจก็เป็นโอกาสนะครับ อย่างธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจอย่างธุรกิจที่เกี่ยว สวัสดีครับ ผม Coach J จาก JBiz Thai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ วันนี้ผมจะมาพูดต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เรื่อง business model canvas นะครับ ก็ คือคราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ revenue stream หรือว่าแหล่งที่มาของรายได้นะครับ ซึ่งไอแหล่งที่มาของรายได้เนี่ยก็มาจากหลาย ๆ ทางนะครับ ส่วนมากก็คือมาจากลูกค้าของคุณเนี่ยแหละที่ซื้อสินค้าหรือบริการของคุณไป คราวนี้เรื่องของแหล่งที่มาของรายได้เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าของการที่เรามีรายรับเข้ามาจากลูกค้าเนี่ยแล้วก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไป ถ้ารายรับเรามากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าเป็นกำไรถูกต้องไหมครับ กำไรเนี่ยคือเรารู้ได้ยังไงว่า กำไรที่เราได้รับมาเทียบกับ ยอดขายยอดรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายออกไปแต่ละเดือนเนี่ยหรือว่าแต่ละปีเนี่ยมันมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มันจะมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นหรือน้อยลง แล้วก็การที่เราอยากจะเพิ่มรายได้เนี่ยการรายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับ revenue stream คือแหล่งของที่มาของรายได้จึงมีความสำคัญควบคู่กับ cost structure ก็คือในบทต่อไปนะครับ จะลงรายละเอียดของ cost structure ก็คือเป็นต้นทุนนะครับ ว่าต้นทุนมีกี่แบบยังไงบ้าง คราวนี้รายรับของเราเรามาดูในธุรกิจของเราว่า รายรับของเรามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ทางนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเราไปเนี่ย มีการซื้อซ้ำหรือไม่นะครับ การที่ลูกค้า 1 คนเราจะหาลูกค้ามาได้ 1 คนเนี่ยเราจะต้องเสียต้นทุนไปอย่างแน่นอนในการที่เราจะ acquire การที่เราจะ ได้คนคนหนึ่งมาเป็นลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียเงินนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับของหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเสียเงินที่จะได้ลูกค้ามาแล้ว เราก็อยากให้ลูกค้าอยู่กับเรา เป็นระยะเวลานาน ๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ลูกค้ามีการซื้อซ้ำมีการที่ไปบอกต่อ การที่คุณจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำเกิดการบอกต่อได้ สินค้าและบริการของคุณก็จะต้องดีระดับหนึ่งนะครับ จริงๆเราคือถ้าเกิดว่าตัวสินค้าและบริการของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วเรื่องอื่นมันตามมาไม่ยากนะครับ ว่าลูกค้าที่อยากจะ บางครั้งมาขอซื้อจากคุณไปเลยเนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับ ก็ต้องกลับมาดูก่อนว่าสินค้าบริการของคุณเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหน แล้วก็ เนื่องจากว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่ผมพูดถึงหมายความว่า สินค้าบริการของเราจะมีคุณค่า เราจะให้คุณค่าให้ value กับลูกค้ากลุ่มไหนได้นะครับ จริง ๆ ก็มันจะมีรายละเอียดที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้ากลุ่มที่สินค้าบริการคุณเนี่ยตอบโจทย์ได้นะครับ ช่วยเขาได้นะครับ การที่ลูกค้าจะมาซื้อซ้ำจะมาบอกต่อเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ คราวนี้เนี่ยการที่คุณได้รายได้จากลูกค้าของคุณเนี่ยคุณก็จะต้องรู้สิ่งหนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่า customer lifetime value นะครับ หรือว่า CLV customer lifetime value นะครับ ก็คือว่าลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าอยู่กับคุณไปทั้งหมด 3 ปีเนี่ยรายได้จากลูกค้าคนคนหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยของคุณจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ customer lifetime value เนี่ยคือมันจะต้องเทียบได้กับว่า เรามีค่าใช้จ่ายในการที่เราจะไป ได้ลูกค้าคนนั้นคนนั้นคนหนึ่งมาเนี่ยเมื่อเทียบกับรายจ่ายรายได้ที่คุณจะได้ในอนาคตกำไรที่คุณจะได้แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นานแค่ไหนถึงจะเรียกว่า คุณจะต้องมีการหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็เทียบกับสินค้าและบริการของคุณมีอายุเท่าไหร่นะครับ คุณจะต้อง ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีการซื้อซ้ำเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตามเทรนด์นะครับ สินค้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงตามเทรนด์มีความต้องการเปลี่ยนไปเมื่ออายุเปลี่ยนไป หรือว่าเมื่อกระแสมันเปลี่ยนไปกระแสเทรนด์ต่างๆ มันเปลี่ยนไป คุณก็อาจจะต้องหาอย่างอื่นมาเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำให้ระยะเวลาที่ลูกค้าอยู่กับคุณมากขึ้นไป ดึงดูดลูกค้าให้อยู่กับคุณได้นานขึ้นนะครับ อันนี้คือสำหรับ การที่เราหาลูกค้ามาได้แล้ว เราอยากให้ลูกค้าอยู่กับเรานานที่สุด พอใจสินค้าบริการของเรานานที่สุดนะครับ ก็เหมือนกับหลาย ๆ ค่ายมือถือพูดง่ายๆเขาก็อยากให้เราอยู่บางคนเป็นลูกค้าของค่ายมือถือค่ายหนึ่งเงี้ย ก็อยู่กันมาเป็น 10 ปีก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องถ้าเกิดว่าคุณได้ลูกค้าคนนั้นมาแล้วคุณทำให้เขาใช้งานอย่างน้อยเนี่ยไม่มีปัญหาหรือใช้งานแล้วเวลามีปัญหาเขาได้รับการช่วยเหลืออย่างเร็วนะครับ หรือว่านานๆทีมีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยลักษณะเดียวกันเลย คุณสำหรับสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยคุณมีสิ่งเหล่านั้นให้กับลูกค้าคุณหรือยังนะครับ แล้วก็อันนี้เราพูดถึงสินค้าและบริการที่เราขายอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าบริการใหม่ๆนะครับที่เราใช้ Business Model Canvas มาประกบเนี่ยคือสิ่งที่จะต้องดูก็คือว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่มีสินค้าอยู่นะครับ สมมติว่าเป็นสินค้าใหม่เป็น Product ใหม่ที่เราเอาเข้ามาขายหรือเรา develop ก็ตามเนี่ย เราก็จะต้องดูว่าต้นทุนของสินค้านั้นคือเท่าไหร่กันแน่นะครับ ดูต้นทุนซึ่งต้นทุนเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องบทต่อไปนะครับ อย่างเช่นมีต้นทุนผันแปรนะครับ ต้นทุนแล้วก็ต้นทุนคงที่ fixed cost แล้วก็ variable cost นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะครับ เมื่อเรารู้ต้นทุนเหล่านั้นแล้วเราก็จะมาดูว่า ยอดขายของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เราต้องทำยอดขายขนาดไหนนะครับ เมื่อเทียบกับต้นทุนแล้วเราถึงจะได้กำไร แล้วก็กำไรที่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นกำไรที่เรา จะอยู่ได้ยั่งยืน แล้วก็เป็นกำไรที่เราพอใจนะครับ ต้นทุนเหล่านั้นเนี่ยก็ เราจะต้องดูให้ดีเพราะว่าต้นทุนมันมีค่อนข้างจะละเอียดมากบางครั้งเรานึกไม่ถึงเนี่ยเป็นตัวที่เราพลาดมากๆเลยนะครับ หลายกิจการนะครับหลายธุรกิจเนี่ยที่เราตีโจทย์ไม่แตกครับว่าต้นทุนเราจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างต้นทุนก็จะมีต้นทุนเรื่องเงินนะครับแล้วก็เรื่องเวลา เรื่องกำลังคน ซึ่งบางอย่างเนี่ยเรานึกว่าเรามีเงินแล้วเราจะหาได้หรือว่าบางอย่างเนี่ยเวลาเราเสียเวลาไปเราเสียเวลาไปเนี่ยเราไม่คุ้มกับเงินที่เราได้มาก็มี หรือว่าเราเสีย โอกาสไปนะครับเมื่อเทียบกับโอกาสที่เราเสียไปแล้วอาจจะไม่คุ้มลักษณะนั้นเราก็จะต้องมาลงรายละเอียดให้ดีนะครับว่าต้นทุนจริงๆของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับการทำแผนธุรกิจก็ลักษณะเดียวกันนะครับคือเราจะต้องประเมินความเสี่ยงอะไรทั้งหมดให้อยู่ในแผนธุรกิจ Business Model Canvas ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแผนธุรกิจเนี่ยจริงๆมันจะครอบคลุมมากกว่าเพราะว่าตัวที่เราใช้ในการนำเสนอธุรกิจของเราเนี่ยให้กับคนอื่นคนที่เขาสนใจที่จะลงทุนนะครับหรือแม้กระทั่งเราจะใช้ในการกู้ยืมเงินเนี่ยเราก็จะต้องมองให้ครบ ทุกด้านนะครับในส่วนของวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของรายได้อย่างเดียวก่อนนะครับว่า revenue stream ก็คือแหล่งที่มาของรายได้นะครับเราต้องมาดูว่าปัจจุบันเรามีรายได้มากี่ทางอะไรยังไงจากสินค้าและบริการของเรานะครับอย่างสินค้าก็คือการขาย แล้วขายพร้อมกับบริการด้วยไหมบริการเราเนี่ยมีการเก็บเงินจากลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่ามันมีการเก็บลูกค้าเงินจากลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการเก็บซ้ำๆอย่างเช่นค่าเช่าหรือว่าค่าลิขสิทธิ์ค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนั้นๆด้วยนะครับเราอาจจะต้องมีการคุยกับลูกค้าหลายๆรายนะครับปรับตามความเหมาะสมมีแพ็กเกจหลายๆแพ็กเกจเหมือนของมือถือเนี่ยเขาถึงได้ออกมากันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่า royalty ต่างๆค่าขายสูตรค่าแฟรนไชส์ค่า subscription อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูว่าเพราะว่ามันเป็นแหล่งรายได้ของเรานะเราดูถึงปัจจุบันแล้วก็ดูถึงแนวโน้มในอนาคตด้วยนะครับซึ่งคือพอเรามองออกปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเรื่องค่าเช่ามันเปลี่ยนไปเพราะว่าสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆเราก็อาจจะต้องมีการปรับให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการขายการ ได้รายได้มานะครับแล้วก็ต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้ดูบทก่อนหน้านี้ผมก็อยากให้กลับไปดูตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์ในการที่เราอย่างน้อยเรามีมุมมองสำหรับธุรกิจของเราเองนะครับเราเอาไปใช้ประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราได้นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยผู้ประกอบการก็จะไม่ค่อยมี ไอเดียเท่าไหร่นะครับคือนึกไม่ค่อยออกบางทีทำไปแล้วเกิดความชินไม่มีใครที่จะมาชี้ให้เราเห็นได้นะครับในสิ่งที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น ผมทำวิดีโอขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้แชร์ไอเดียนะครับได้เห็นไอเดียนะครับผมเองผมก็ได้สิ่งที่เรียนรู้ต่างๆเนี่ยเอากลับไปปรับปรุงของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับช่วงนี้ โควิดเองก็ เริ่มเหมือนจะมีแนวโน้มที่ดูดีขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังบอกได้ว่า คือสุดท้ายแล้วผมพูดมาเป็นปีแล้วนะครับว่าโควิดยังไงมันก็อยู่กับเราไปเราอาจจะต้องปรับตัวหามันไม่ใช่ว่า คือเราจะไปทำให้มันหมดไปเนี่ยคนจะยากแต่ว่าคือถ้าเรามีวัคซีนมีอะไรต่างๆก็อย่างที่คุณเห็นนะครับเราก็จะมีหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตมันก็จะเริ่มปรับตัวให้ชินให้ลักษณะที่ออกไปไหนมาไหนได้มากยิ่งขึ้นโดยที่เราก็ มีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับว่าเราได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ อาจจะ มีความสบายใจขึ้นนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคือเนื่องจากโควิดเนี่ยทำให้หลายธุรกิจเกิด disruption นะครับคือเกิด disrupt ขึ้นมาแล้วก็ทำให้บางธุรกิจเนี่ยจะต้องเปลี่ยนโมเดลการทำธุรกิจไปอย่างสิ้นเชิงนะครับหรือว่าบางธุรกิจอาจ จะล้มหายตายจากไปเลยบางธุรกิจก็เป็นโอกาสนะครับอย่างธุรกิจหลายๆธุรกิจอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรหรือสินค้าที่แทนแรงงานคนที่ทดแทนแรงงานคนหรือว่า ธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์แพทย์อะไรต่างๆพวกนี้ก็กลายเป็นว่ามีโอกาสขึ้นมามากขึ้นนะครับแต่บางธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็อาจจะ drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับก็ คือเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วในการใช้ชีวิตของคนนะครับอย่างที่เห็นว่าเราเมื่อก่อนเราไม่เคยที่จะต้องทำอะไรออนไลน์นะครับจากบางคนที่อย่างคุณครูหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านที่อายุมากแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งเรียนรู้วิธีการที่จะสอนออนไลน์วิธีการใช้โปรแกรมวิธีการที่จะติดต่อสื่อสารแม้กระทั่งคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งเรียนรู้ว่าคุณจะใช้ Microsoft Teams ยังไงคุณจะใช้ Zoom Call ยังไงคุณจะ Present กด Presentation ออนไลน์ทำยังไงบ้าง